ครับ
อาจารย์ครับ ผมอยากทราบวันเกิด13เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมเคยบอกไปแล้วนะฮะไอ้รหัส13เนี่ยเขาเรียกว่าคู่ขัดแย้งรวมกันเป็นเลข4มันก็จะมีเลข4เลข13เลข22เลข31แต่ไอ้13ก็เรียกว่าคู่ขัดแย้งก็หมายถึงอาทิตย์อยู่กับอาคารเนี่ยขัดแย้ง ความหมายหมายถึงเจ้าตาก็ขัดแย้งมีฉลาดเรื่องการขัดแย้งตัวเจ้าตาก็เป็นนักขัดแย้งก็ไม่ได้หมายความไม่ดีแต่ว่าก็เถียงฮะมีการเถียงขัดแย้งไปเรื่อยไอ้เลข13ไอ้13เนี่ยเป็นเลขวันเกิดของใคร
นายกอนุทินครับนายกอนุทินครับ
ท่านอนุทินนะเลข4ท่านเป็นคนฉลาดสติปัญญาดีมีคนมีไหวพริบเก่งมากครับ
โอ้โหแม่พิว
<laughs>
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
เบาได้เบา